กลับแล้วครับขบวน 418 นะครับ โอ้ขากลับก็ตามเวลานะครับโอ้สุดยอดครับวันนี้ 415 418 ขาไปก็ตามนะครับ ขากลับก็ตามนะครับโอ้โห วันนี้อากาศครึ้มนะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยยังไม่เห็นแดดเลยนะครับ เบาทางนะครับ 418 เพราะว่าต้องเบาตรงที่เครื่องจักรกำลังทำงานนะตัวรถเครนนะ